พร้อมหรือยัง พร้อมไหม
ไม่พร้อมอ่ะ
มาถึงขนาดนี้แล้วเนย
ก็ได้
เขาว่ากันว่าบ้านหลังเนี่ยเมื่อก่อนเคยเป็นของลุงคนหนึ่ง ซึ่ง
เสียชีวิตไปแล้ว
ซึ่งถ่ายทอดเรื่องราวความน่ากลัวนี้ ลุงเขามีลูกสาวคนหนึ่งหน้าตาสวยมากมีผู้ชายตามจีบไม่เว้นแต่ละวันและมีคืนหนึ่ง ที่มีฝนตกและฝนฟ้าคะนอง
ใครปล่อยคิวเนี่ย
ไม่เป็นไรนะเนยแค่เสียงฟ้าร้องอะ แล้วไงต่อพลอย
คืนนั้น ลูกของลุงกลับมาบ้านพร้อมกับน้ำตาลุงจึงเข้าไปถามลูกสาวว่าเกิดอะไรขึ้นเธอเล่าว่ามีคนเขียนจดหมายหาผู้ผู้ชายว่าเธอชอบพวกเขาทำให้ผู้ชายหลายคนทะเลาะกันเพราะเรื่องของเธอส่วนพวกผู้หญิงอ่ะ ก็หาว่าเธอเนี่ยเป็นพวกสัมสอน
แล้วจดหมายพวกนั้นเธอเขียนจริงหรือเปล่า
ไม่รู้สิเพราะหลังจากคืนนั้นเธอก็ ผูกคอตายที่ห้องนี้แหละ
นี่ พวกแกจะเก๊กันทำไม
อีลีโอตกใจหมดนึกว่าผีแล้วนี่คิดยังไงมาร์กหน้าที่นี่เนี่ย
โอ๊ยอยู่ที่ไหนก็มาร์กหน้าได้ปะ เฮ้หน้าฉันเนี่ยมันต้องสวยตัสตลอดเวลา อีกอย่างนะพวกแกมองยังไงว่าฉันเป็นผีฉันถึงจะสวยขนาดนี้
สวยขนาดนี้
แต่เมื่อกี้ที่เราเล่ากันอ่ะก็เป็นเรื่องผีผู้หญิงสวยในบ้านหลังนี้นะ
หรอ หรือว่ากูจะเป็นผีวะ
นี่เลิกพูดเรื่องไร้สาระกันได้ละเออแล้วเมื่อกี้ทำไมไม่มาฟังเรื่องผีด้วยกันนะ
โอ๊ยเรื่องผีอ่ะเขาไว้ให้เด็กๆเขาเล่ากันค่ะ
อีกอย่างฉันรู้ประวัติบ้านหลังนี้หมดแล้ว
แล้วสรุปเมื่อกี้ไปไหนมาเนี่ย
ก็ไปหาอะไรสนุกสนุกให้พวกแกทำไงล่ะ
เล่นอะไรแผลงๆอีกปะเนี่ย
นี่
พวกแกไม่อยากรู้หรอ
ว่าผู้หญิงที่ตายในบ้านหลังเนี้ยเขาส่งจดหมายหาผู้ชายจริงหรือเปล่า
ก็อยากรู้แหละแต่ว่าทำยังไงได้อะในเมื่อเขาก็ตายไปแล้วอะ
หรือว่าแกจะเรียกผีมา
เนยระวังคำพูดหน่อย
แกนี่รู้ใจฉันจริงๆก็หมายความว่า
หมายความว่าไงเนี่ย
ฉันว่าแกเล่นแรงไปนะฉันไม่เอาด้วยหรอก
ใช่ใช่
แต่ฉันอยากเล่นนะจะได้พิสูจน์กันไปเลยไงว่าผีมีจริงหรือเปล่าเรื่องที่เราเล่ากันมาทั้งหมดอะอาจจะเป็นเรื่องแต่งขึ้นก็ได้อีกอย่างก็เอาไว้กันพวกคนที่จะมามั่วสุมที่บ้านหลังนี้ไง
ก็มีเหตุผลนะงั้นฉันเอาด้วย
โอ้ย
ไม่เป็นไรหรอกเนยเล่นเถอะไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก
เนยเหลือแกคนเดียวแล้วนะ
ก็ได้
ดีมากงั้นขั้นตอนแรกให้เอานิ้ววางไว้บนแก้วก่อน และหลังจากนี้อย่ายกนิ้วออกจากแก้วเป็นอันขาดดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ณที่แห่งนี้ถ้ามีอยู่จริงจงลงมาอยู่ในแก้วและแสดงอิทธิฤทธิ์ให้เราเห็นด้วยเถิด
เห็นไหมไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
งั้นฉันเอานิ้วออกแล้วนะ
อย่าเพิ่งนี่พวกแกไม่รู้สึกเหรอ
รู้สึกอะไรวะ
ฉันว่า ฉันรู้สึกนะ
เฮ้ย
ลีโอนี่แกดันปะเนี่ย
ไม่ใช่ฉัน
พลอยแกหรือเปล่า
ไม่ใช่ฉันนะเอาไงต่อลีโอ
ฉันไม่รู้ว่า
ทุกคนตั้งสตินะถ้าในแก้วนี้มีดวงวิญญาณจริงขอให้แก้วหยุด ดวงวิญญาณที่อยู่ในแก้วนี้เป็นผู้หญิงใช่หรือไม่
ใช่
สวยไหม
โอ้ยเนยมึงตอบคำถามบ้าอะไรของมึงเนี่ย
เอาก็จะได้รู้ไงว่าคนเดียวกันหรือเปล่า
เฮ้ยสอ
สอ ว
ยอ
สวย
เห็นไหมล่ะ
เป็นอะไรตายอ่ะ
หรือจะไม่กล้าพูดความจริงวะ
ปาล์มทำไมแกพูดอย่างนี้เนี่ยเฮ้ย เฮ้ย แกได้ยินเหมือนฉันได้ดีสอง
ฉันได้ยินเหมือนกันเลยบีหนึ่ง
อย่าบอกนะว่า
พวกแกอย่าเพิ่งตื่นตูมกันไปหน่อยเลยอาจจะเป็นแมวก็ได้
โอ้โหมึงยังมองโลกในแง่ดีได้อีกเนาะ
เอางี้แล้วกันเราไปหาที่มาของเสียงกันดีไหม
ก็ดีนะถ้าไม่เจออะไรอ่ะจะได้กลับกันสักทีพรุ่งนี้ทำงานอีก
ก็ได้แต่ฉันไม่เป็นคนเดียวแน่นอนอ่ะ
ฉันด้วย
งั้นแกไปกับเนยส่วนปาล์มไปกับฉัน
อย่าหนีกลับก่อนละกัน
รีบไปกันได้ละ เดี๋ยวฉันกับปาล์มลงไปข้างล่างส่วนแกสองคนไปทางนู้นนะ
พลอยแกว่าเรื่องนี้มันแปลกๆปะวะ
แปลกยังไงอะ
ก็แค่โดนเพื่อนแกล้งหนูต้องฆ่าตัวตายเลยเหรอ
เราไม่ได้เป็นคนโดนเราไม่รู้หรอกว่าเขารู้สึกยังไงอะ
อืมงั้นเรามาจบเรื่องนี้กันเถอะอยากกลับบ้านแล้ว ไม่เห็นมีอะไรเลยอะพลอย
งั้นเรากลับไปหาสองคนนั้นดีกว่า
ไป
ยังไงบ้างพวกแกเจออะไรปะ
ไม่นะ
เอ้าแล้วเนยหายไปไหนอะ
เนยไม่ได้มาหาพวกแกสองคนเหรอ
นี่แกไปด้วยกันภาษาอะไรเนี่ย
หรือว่าเนยจะโดนผีลักซ่อน
ไร้สาระผีเผลอไม่มีหรอกฉันว่าตอนนี้เนยกำลังโดนลักพาตัวฉันจะรีบแจ้งตำรวจ ไม่มีสัญญาณ
เดี๋ยว
อะไรนี่เพื่อนกำลังตกในอันตรายนะ เฮ้ย
เนย
เนย เนย
เนย
เดี๋ยวนะที่แขนเนย
ฉันว่าเรื่องเนี้ยมันไม่ชอบมาพากลแล้วอ่ะ
มึงเพิ่งรู้เหรอ
โอ้ยอย่าเพิ่งทะเลาะกันได้ไหมช่วยเนยก่อน
ฉันว่ามันต้องมีคนจัดฉากเรื่องเนี้ยลีโอแกใช่ปะแกทำเนยใช่ไหม
มึงจะบ้าเหรอนี่เพื่อนกูนะ
งั้นมันก็ต้องมีใครสักคนน่ะที่ทำแบบเนี้ยฉันจะไปแจ้งตำรวจ
แกจะไปแจ้งตำรวจหรือแกจะหนีเอาตัวรอดคนเดียวกันแน่
แกพูดบ้าอะไรอะลีโอ
ความจริงแกกลัวผีใช่ไหมล่ะฉันรู้แล้วว่าแกกลัวผีแต่แกจะทิ้งเพื่อนไว้อย่างนี้จริงๆเหรอ
ฉันไม่ได้ทิ้งเพื่อนฉันก็ไม่ได้กลัวผีด้วยอีกอย่างอะผีมีจริงที่ไหนถ้ามีอะก็ออกมาให้เห็นดิ
ปาล์ม
อยากเจอฉันงั้นเหรอ
พลอยแกเป็นอะไรอ่ะ
ฉันไม่ใช่พลอย พลอยแกตั้งสติหน่อยดิจิตแกฟุ้งซ่านหมดแล้วอ่ะ
แก
ฉันฉันทำไมอ่ะ
แกทำกับผู้หญิงคนนี้แบบเดียวที่ฉันเคยโดน
ฉันทำอะไร
ยังจะมาปากแข็งอีกถ้าไม่อยากตายก็สารภาพมาซะ
ปาล์มแกทำอะไรไว้กับเนยอ่ะ
ฉันไม่ได้ทำ
อยากลองดีใช่ไหม
ได้
รีบสารภาพมาสิเดี๋ยวก็ตายกันหมดหรอก
สาม
ปาล์ม
ทำให้ผู้ชายหลายคนทะเลาะกัน
สอง
ส่วนพวกผู้หญิงอ่ะก็หาว่าเธอเนี่ยหนึ่ง
ฉันใส่ร้ายเนย
อะไรนะ
ฉันใส่ร้ายว่าเนยมั่วผู้ชายอ่ะ
เรื่องทั้งหมดนั้นเป็นฝีมือแกเหรอ
ใช่ฉันทำเองฉันขอโทษฉันฉันผิดไปแล้วอ่ะอย่าทำอะไรฉันเลยนะ
ฉันไม่ทำอะไรแกหรอกปาล์ม
พลอยผีออกจากร่างแกแล้วใช่ปะ
ผีเผลออะไรบ้านหลังนี้ไม่มีผีหรอกนะใช่ไหมลีโอ
นี่พวกแกจัดฉากหลอกฉันเหรอ
แล้วใครเริ่มก่อนล่ะ
อุ้ยหน้าตาเหมือนกันเลยฉันไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะ
ใครเป็นคนทำวะ
ฉันไม่รู้เลยอะพลอย
เอ๊ะเดี๋ยวปาล์มแกมาพอดีเลยมาปอกให้เนยมาหน่อยเร็ว
ไม่ว่างอ่ะขอโทษนะ
พวกแกว่าไอ้ปาล์มมันทำตัวแปลกๆปะ
ไม่ใช่ปาล์มหรอกปาล์มจะทำแบบนั้นทำไม
ไม่เป็นไรหรอกเรื่องแค่เนี้ยปล่อยให้เราสองคนจัดการเองดีกว่า
ฉันถามจริงแกทำแบบนั้นทำไมอะ
ก็พี่เจเจ
พี่เจเจ
นี่แกอย่าบอกนะว่าแกชอบพี่เจเจอ่ะ
เออฉันชอบเขา
ปาล์ม
ไม่ต้องมายุ่งกับฉันทำไมวะทำไมเขาต้องไปชอบแกด้วยอ่ะฉันมันด้อยกว่าแกตรงไหน
ปาล์มแกไม่ได้ด้อยกว่าเนยเลยนะแต่ว่าเรื่องความรู้สึกอะมันบังคับกันไม่ได้
งั้นก็สมควรแล้วที่มันจะโดนคนทั้งบริษัทเกลียด
นี่ฉันก็ว่าจะไม่อะไรกับแกแล้วนะเพราะเห็นว่าแกยังเป็นเพื่อนกันอยู่
เพื่อน
แต่ตอนนี้ไม่ใช่ละถ้าแกยังมีความคิดและสันดานแบบนี้นะก็ไปเคลียร์กับคนนู้นเอาเองแล้วกัน
นี่พวกแก
สงสารปาล์มเหมือนกันเนาะ
โอ้ยจะไปสงสารมันทำไมมันแค่โดนไล่ออกไม่ติดคุกก็ดีแค่ไหนแล้ว
มันสมควรที่จะได้รับผลกรรมนี้ละ
เออลีโอแกทำได้ไงวะโคตรเจ๋งเลยอะ
ฉันทำอะไร
เอาก็ที่ดันถ้วยไปมาไงฉันไม่รู้สึกถึงแรงดันเลยนะถ้าไม่รู้มาก่อนคงคิดว่ามีผีอยู่ในแก้วจริงๆ
หรอฉันไม่ได้ดันนะแกหรือเปล่าพลอย
พลอยแกเหรอ
เปล่านะไม่ใช่ฉัน
เออแล้วก็ที่เสียงของตกอะแกหายไปเซ็ตมาใช่ปะ
เออฉันไปมาร์กหน้ามาจริงๆฉันกลัวว่าถ้ามันออกข่าวแล้วหน้าฉันจะไม่สวยอะ
พลอยแกเหรอ
ไม่ใช่ฉันลีโอตอนที่แกเลือกบ้านหลังนี้แกได้ศึกษาประวัติก่อนหรือยัง
ศึกษานะ
แล้วเขาว่ายังไง
เขาก็บอกว่าบ้านหลังเนี้ยผีเฮี้ยนติดอันดับหนึ่งในสิบของประเทศไทย
ผีเฮี้ยนหนึ่งในสิบของประเทศไทย
ลีโอ
พวกแกจะตะโกนทำไมเนี่ย <gasps> อย่าบอกนะว่า
ความรู้สึกมึงช้ามากโอ้